ถ้าคุณชอบสะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเก่าหรือว่าเหรียญเก่า เราสามารถที่จะเก็บสะสมได้ สำหรับพี่จอยชอบสะสมมากๆนะคะ ถ้าเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 เก็บหมดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหมวดตัวเลขสวยๆก็เก็บนะคะ เราภูมิใจในการที่ได้เก็บสะสมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับธนบัตรสะสม หรือว่าเหรียญสะสม วันนี้เราก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆเก็บสะสมนะคะ ถ้าเราชอบสะสม ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเก่าๆแบบนี้ ถ้าเป็นของในหลวงรัชกาลที่ 9 พี่จอยก็เก็บหมดเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บ ทุกฉบับแบบว่า เราชอบเราก็หามาเก็บแค่นั้นเองนะคะ เราไม่มีใช้จ่ายเราก็เอามาใช้จ่ายนะคะสำหรับในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็จะเป็น ธนบัตรที่ก็ไม่ได้ใหม่นะคะ ที่ผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วพี่จอยก็เก็บนะคะ แล้วก็หมวดตัวเลขสวยๆนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่ 10 พี่จอยก็เก็บนะคะ แม้กระทั่งว่าตัวเลขแค่หัวท้าย บนล่าง2ตัวที่เหมือนกันพี่จอยก็เก็บนะคะ หาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเราพบเจอ อยากจะเก็บก็เก็บได้นะคะ พี่จอยชอบมากนะคะ ถึงแม้ว่า จะไม่เป็นเลขตองหรือว่ามีตัวเลขที่เหมือนกันเยอะๆ แค่หัวท้าย อย่างเช่นหัวท้ายหัว61ท้าย61หรือว่า1661อะไรอย่างนี้พี่จอยก็เก็บหมด เพราะว่าเป็นความชอบของพี่จอยนะคะ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 10 ถ้าหากว่าพี่จอยพบเจอ พอที่จะเก็บได้พี่จอยก็เก็บนะคะ หลายคนบอกว่าหุยก็อะไรจะเก็บทุกอย่างเลย ไม่มีจะ กินก็จะเก็บ ไม่ใช่นะคะ เวลาเราไม่มีจะกิน เราก็สามารถที่เอาไปจับจ่ายซื้อของได้ แต่ว่าเวลาเรามีพอใช้ เราจะเก็บก็เก็บนะคะ ก็คือบอกเสมอมานะคะ การเก็บก็คือการที่เราออมนั่นเองนะคะ เราออมวันนี้เราก็จะมีกินมีใช้ในวันข้างหน้า หรือว่าเราออมวันนี้ให้ลูกหลานนะคะ ในอนาคตจะได้ศึกษา หรือว่าจะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะที่เราเก็บสะสมหมวดตัวเลขสวยๆในอนาคตอาจจะมีค่ามีราคาเกินหน้าธนบัตรก็อาจจะเป็นได้นะคะ แบบนี้เก็บได้นะคะอย่างหมวด 406 640 อะไรอย่างนี้นะคะ พี่จอยก็เก็บนะคะ ก็คือมาบอกให้เพื่อนๆที่ชอบเก็บสะสมได้เก็บสะสมกันนะคะ เหมือนเราหยอดกระปุกไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยพี่จอยก็มาบอกให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้เก็บสะสมกันนะคะ ไม่มีอะไรมากวันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะว่าวันนี้พี่จอยก็ไปต่างจังหวัดเพิ่งจะกลับมานะคะ แล้วก็ หาอะไรที่มาทำคลิป ก็ ไม่ค่อยจะ เรียกว่ายังไม่สะดวกนะคะ ก็เลยเอาหมวด หรือว่าการสะสมของพี่จอย ง่ายๆวันนี้เอามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่เราชอบสะสม ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้สวัสดีจ้า